ครั้งหนึ่งเขาเคยเป็นมนุษย์ แค่ครั้งหนึ่ง แต่ตอนนี้ร่างกายและจิตใจถูกเปลี่ยนแปลงจนแทบไม่เหลือเค้าเดิม เสียงกรีดร้องแห่งความเจ็บปวดหลอมรวมกับโลหะและสายไฟ ก่อกำเนิดบางสิ่งที่ไม่อาจเรียกได้ว่า คนอีกต่อไป สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม Skinon นะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม มายคราฟ นะครับเรามาอยู่กันในวันที่มีชื่อว่า The Imitator นะครับผมชื่อเนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้นหูคุ้นตานะครับไม่ใช่ Elator ตัวสีขาวนั้นนะครับผมแต่ว่าเป็น Imitator นะครับที่จะเป็นตัวสตีฟนะครับที่สามารถที่จะแบบว่าไล่เราได้นะครับสตีฟตัวนี้นะครับมันมีด้วยกัน3 Ability นะครับก็คือมี3ตัวนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแต่ละตัวมันต่างกันยังไงนะครับผมเราก็จะมาดูกันในคลิปนี้เลยนะครับแล้วเราก็จะมาเอาตัวรอดจากมันนะครับว่ามันจะโหดสักแค่ไหนกันเชียวนะครับซึ่งวันนี้เรามากันในชุดหน่วยกำจัดผีนะครับผมเป็นบอกได้เลยว่าเป็น costume ใหม่นะครับผมไอ้ขนข้างหลังนี้นะครับก็คือเป็นฤดูหนาวนะครับผมมันเป็น hood ขนนะครับซึ่ง mod ตัวนี้นะครับเป็น mod ใหม่นะครับเขากำลังพัฒนาอยู่ตอนนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูเลยแล้วกันว่ามันน่ากลัวขนาดไหนนะครับตอนนี้ผมขออนุญาตตัดไม้เพิ่มสักนิดนึงนะครับตามสูตรเลยนะครับเราก็ต้องขุดหินอย่างรวดเร็วนะซึ่งถือว่าเราเกิดอยู่ค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์มั้งนะครับเราจะได้หาแบบว่าอาหารอะไรอย่างงี้ถ้าให้ดีๆแล้วแบบขอเหล็กสักชิ้นเลยได้ปะมีปะแล้วเราก็จะมาลองพิชิตมันดูนะครับเราจะมาลองฆ่ามันผมไม่รู้ว่าผมจะสามารถที่จะฆ่ามันได้ไหมแต่ว่าจะลองดูนะครับโอ้ยตายสิผมแบบว่าโคตรคิดถึงบรรยากาศแบบนี้เลยนะครับไปเล่น VHS บ่อยนี่สินะ Minecraft ที่เรารู้จักมันต้องเป็นอย่างนี้สิมาเดี๋ยวเราไปหาแบบว่าหาอาหารกันนะครับในการประทังชีวิตในคืนแรกซึ่งคืนแรกเนี่ยบอกได้เลยว่าอุ้ยโอ้โหผมรู้แล้วผมจะไปอยู่ตรงนู้นครับผมไม่เคยไปอยู่ไบโอมแบบนั้นมาก่อนนะครับมันเป็นหญ้าสูงมั้งนะครับเท่าที่เห็นในระยะนี้นะครับไกลแล้วก็หาอาหารไปตามทางนะครับมีเหล็กให้ปะโอ้ไม่น่าจะมีนะครับโอ้เอาละฉันจะมากำจัดพวกแกให้หมดเลย3ตัวน่ะฉันไม่รู้ว่าฉันจะทำได้ไหมแต่ว่าฉันขอพูดไปก่อนว่าฉันก็กำจัดผีมาเยอะพอสมควรน่ะซึ่งแค่พวกแก3ตัวเข้ามาพร้อมกันเลยไม่ล้อเล่นการที่เราจะไปขุดเหล็กข้างล่างนะครับเราต้องทำประตูเรามีเหล็กตอนนี้นะครับเราก็จะปลอดภัยได้เพราะว่าเราน่าจะทำโล่ได้ผมไปได้วิธีใหม่มานะครับผมคือเราเนี่ยต้องคราฟโล่ไว้สัก2อันเลยนะเป็นการกันตาย 100% นะครับ และนี่ก็คือ การผจญภัยของผมเอาละครับเดี๋ยวเราขุดถ่านหินกันตรงนี้ในการเก็บถ่านหินนะครับซึ่งผมจะได้ไม่ต้องแบบว่าทุรนทุรายหาถ่านหินจากต้นไม้หรืออะไรพวกนี้นะครับ แต่เอาจริงก็มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นเพราะว่า คือเราตัดไม้แบบตัดทั้งต้นอ่ะ เราไม่ได้ตัดทีละต้นนะครับ โอเคเดี๋ยวผมไปดูฝั่งนู้นเลยแล้วกัน ไอ้พวกหญ้าสูงตัวนั้น อู้มันน่าอยู่มากเลยหรือเปล่า เพื่อความท้าทายนะครับ นี่แหละโอ้โห มันต้องอย่างนี้ เฮ้ย โอ้ my god ผมว่า ไม่น่าไปเลยนะครับโอ้โหแล้วแบบว่า เดินสโลว์ด้วยนะตรงหญ้าพวกเนี้ย เยี่ยมเลย เยี่ยมตรงไหนวะเนี่ยโอเคผมว่าเราหาที่สร้างบ้านแถวนี้แหละ ตรงนี้เลยปะล่ะข้างๆอันนี้เลยครับข้างๆภูเขาเลยอุ้ยเหมือนจะค่ำแล้วหรือเปล่า <laughs> เอ้ยไม่รู้เหมือนกันนะครับน่าจะยังมั้ง ยังแหละยังแหละโอเคนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมทำโครงบ้านกันเป็นบ้านที่เรียกได้ว่าเป็นที่พักพิงใจนะครับตอนที่ เราเหงาเพราะว่าผมอยู่คนเดียวตอนนี้โอ้ my god เฮ้ยมันค่ำจริงนะเนี่ยทุกคน ไม่ใช่เรื่องเล่นๆโอ้ my god เดี๋ยวนะ มันค่ำเร็วจังวะ จะว่าไปแถวนี้มันก็ รู้สึกมืดเหมือนกันนะครับ ผมน่าจะคิดไปเองหรือว่าหน้าผมมืดเองก็ไม่รู้ ซึ่งเรายังไม่มีแกะสักตัวเลยเราไม่สามารถที่จะ นอนได้นะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกเราใส่ชุดล่าท้าผีมาแล้วนะครับ หน่วยพิชิตผีอะไรก็แล้วแต่ผมจะไม่กลัวสิ่งใดเราต้องทำปัจจัยหลักนะครับผมในการที่จะเอาตัวรอดใจหลักของเราก็คือเตาถ่านนะครับสิ่งนี้ขาดไม่ได้ในการเอาตัวรอดโดยเฉพาะกับพวกผีแล้วนะ โอเค ตอนนี้ก็ค่ำไปที่เรียบร้อยแล้วผมว่า <laughs> ผมจะออกไป หาทราย อุ้ยผมไม่ได้เก็บไม้ตรงนั้นเหรอ คือเอาจริงนะครับผมไม่ได้แบบว่าไป test เล่นหรือแบบไปดู spoil อะไรเกี่ยวกับตัวนี้มาก่อนเลย แล้วมันมีกัน3ตัวนะครับผมไม่รู้ว่า ความแตกต่างของ3ตัวนี้มันคืออะไรแต่ว่า อย่าไปกลัวเลยใช่ป่ะทุกคน โอ้ my god creeper มานี่มานี่อย่าไปแอบเข้าบ้านกูนะ มันแอบเข้าบ้านผมออกมานี่กูอยู่นี่ กูอยู่นี่กูอยู่นี่ กูอยู่นี่ นี่ไงโดนไปหนึ่ง ตายไปซะ creeper มันชอบมาแบบเงียบๆนะครับทุกคนระวังไว้ บอกตัวเองเนี่ยแหละ เฮ้ย ใครอีก เสียงเดินใครวะโอ้มึงอีกแล้วเหรอ ทำไม creeper มันหลายตัวจังวะ มานี่ อย่า โอเค ไปหา ขุดทรายดีกว่า ก็ดูปลอดภัยดีนะครับ แถวนี้ เป็นริมแม่น้ำที่ดูดีสุดๆแต่หญ้าเยอะไปหน่อยแล้วก็มีซอมบี้ด้วยฮุบ ตรงนี้มีเหล็กอุ้ยเหล็กเยอะด้วยโอเคเดี๋ยวผมขุดทรายก่อนแล้วกันตัวนี้ขาดไม่ได้นะครับไม่งั้นบ้านเราจะเป็นที่ที่ ไม่ปลอดภัยนะครับ กระจกกับหลังคาเนี่ยสำคัญสุดๆ โอ้ my god ไม่ใช่มันเป็นแสงนี้เฉย คิดมาก อะไรม่วงๆอ๋อนั่นเป็นดอกไม้ <laughs> โอเค ผมว่าผมลงไปขุดเหล็กดีกว่า รอ ก้อนเดียวก็คุ้มครับตรงนี้คุ้มกว่าเราไปลงถ้ำอ่ะเอาจริงอ่ะ นี่เลย ตรงนี้ครับว้าโอเคผมว่าเราแค่นี้ไปก่อนนะครับ ได้พอแบบว่า ทำเกาะทำโล่อะไรงี้ก่อน เกาะอาจจะได้สักชิ้นหนึ่งตอนเนี้ยหวังว่าขากลับจะไม่มีอะไรหรอกนะ ถ้ามีนี่แย่เลย ผมไม่มีประตูแล้วด้วย เผาอันนี้นี่แล้วก็มีโคให้เราขุดตรงนี้นะครับ ขอบใจมากเลย อย่างน้อยก็ได้ฟรีมา2อันเราไม่ต้องขุดเราไม่ต้องออกไปขุดที่ไหนสวย โอเคเรามีโล่ละ ฮะ เอ ไปไหนแล้ววะ ทุกคนเห็นเป็นผมใช่ปะ ทุกคนเห็นเป็นผมใช่ปะ แค่แป๊บเดียวเท่านั้น ทำไมมันกระพริบอย่างนั้นอ่ะ ผมว่า ผมรีบทำกระจกกันดีกว่า เชี่ย <gasps> ไม่ใช่ มันแค่เงาต้นไม้ เฮ้ย อะไรเงามันกระพริบอ่ะ เฮ้ยมึงรีบเผาหน่อย <laughs> เผาช้ามาก โอเคหมดแล้วไม่เป็นไร นี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อนเอาโคมานี่ เผานี่ก่อนเลย ยุย ขาดอีกอันนึงได้เสื้อผมว่ารอเสื้อก่อน ไม่เป็นไรครับมันเช้าแล้วมันเช้าแล้วมันเช้าแล้วมันน่าจะไปแล้วแหละ ไม่น่ามีตัวอะไรอยู่หลังอันนั้นหรอก เออเนี่ยเงาหายไปแล้ว เฮ้ยจริงว่ะ เฮ้ย มันจะยังนะ <laughs> มันจะยังนะครับอันนี้ มันคล้ายๆอิลิลาเลเตอร์เลยอะ แต่ว่าเป็น น่าจะตัวเล็กมั้ง ผมไม่แน่ใจเหมือนกันผมเห็นมันแวบเดียวเองครับ แวบแรกกับทุกแวบนะอันนี้ผมจะขึ้นไปทำหลังคาเว้ยแวบแรกไม่ทุกแวบใช่ เอาแล้วกันแล้วกัน โอเคเดี๋ยวผมจะออกไปดูนะครับโอเคตอนนี้เราได้เสื้อแล้ว ออกไปดูเลยแล้วกัน ก็ไม่มีอะไรนี่ ก็ไม่มีอะไรมาก ตัดไม้แล้วกัน โอเคเอาเป็นว่า วันนี้เนี่ยเราจะทำหลังคานะครับ มึงอีกแล้ว creeper อ้าวตกไปแล้ว ทำไมชอบมาแบบเงียบๆฮะเนี่ยคือเราต้องรีบทำหลังคานะครับเพราะว่าตัวอะไรมันจะหล่นใส่หัวเราได้ตลอดเวลาจริงๆไม่ปลอดภัยเลย รู้สึกไม่ปลอดภัยเลยครับ แม่มด มันมาจากไหนวะ ไม่เองอะ creeper โอ้โหรอตีนจัด สวยยอดไปละทุกคน วันดีๆแบบนี้นะครับตบมือให้ creeper คนนั้นมันมาแกล้งผมอย่างนี้ โอ้ยเชี่ย อ้อ มึงนะมึงมึงมึงนะมึง มึงนะมึง มึงนะมึงมึงนะมึง มีโอกาสติดพิษตายปะเนี่ย โอเคพิษหมดละ โอ้แบบ jump scare มากอยู่ๆก็มา โอเคเรียบร้อยนี่แหละครับบ้านเรา ในตอนนี้ ผมว่าเราต้องหาลงเลวินตรงนี้แหละข้างๆเนี่ย เอาเราเตรียมไปลงข้างล่างกันมันจะข้ามอีกรอบนึงนะครับแต่ว่าไม่เป็นไร นี่ตรงนี้เป็นเลวีนนะครับข้างๆบ้านเราข้างหลังเลย โอ้ไม่ใช่เป็นแม่น้ำเฉยๆอุ๊ยได้ไงฝั่งนู้น ทำไมมันเริ่มไกลบ้านไปเรื่อยๆวะเนี่ยจะว่าไปแล้วตอนคืนก็มืดเหมือนกันนะครับเนี่ย โอเค ผมจะไปดูแล้วกัน พระเจ้า โอเค อุ้ย ถ้ำใหญ่ด้วยปะเนี่ยมีลาวาด้วยครับ โอ้ my god โอเค โอ้เฉียดตกใจ ยืนอยู่ตั้งนาน โห สเกลเขาดีใจอะไรอ่ะเขาวิ่งเล่นแบบ วิ่งทั่วเลยเมื่อกี้ ซอมบี้อีกป่ะนะ ผมไปเอาเหล็กก่อน เอาจริงมันมองโคตรยากเลยตอนเนี้ย ต้องค่อยๆไปว่ะ ผมได้เหล็กมา6ก้อนตอนเนี้ย อึ๊บ เสียงอะไร เสียงอะไรหอนแปลกๆผมวางท็อตเยอะมากนะเพราะว่ากลัวแบบกลัวผีเกิดถึงมันจะสว่างอยู่แล้วก็เถอะอุ้ยมีฮะ spawn monster เหรอ โอ้จริงด้วย spawn ซอมบี้ ขอแบบมาฆ่า creeper กันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมันเป็นปัญหาในภายหลัง ไม่ได้ ขุดทิ้งเลย ไหนดูดิ มีแอปเปิลทองให้โอ้เดี๋ยวนะ What ของแม่งเกลือจังวะของโคตรเกลือเลยทุกคน อีกกองหนึ่ง โอเคให้มาชิ้นหนึ่ง อีกตอนกองนี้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  เออ อีกกองหนึ่งแล้วกัน อุ้ยแล้วเยอะด้วย กูว่าแล้ว no oh shit oh shit เกือบตุย เดี๋ยวเป็นทองไว้เลยมัน2ตัว ต้องให้มันยิงกันเองว่ะ เอาตัวหนึ่งมันลงล่างเฉย โอ้ย นั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละโอ้ย เฮ้ยเพชร โอ้มีเพชรด้วยผมว่าเกมเป็นทองเลย โอเค โอเคเราจะได้ไปเอาเพชรนะครับอาหารหมดพอดี ไป เอาเพชรกัน เพชรนี่สว่างมาแต่ไกลเลยอะ ไป ขึ้นก่อน เดี๋ยวค่อยคราฟต่อนะครับเกาะเรา ก่อนที่จะสายไป ทำไมผมไม่ทำดาบเพชรไว้เลยวะ ช่างมันเถอะเดี๋ยวค่อยไปทำอยู่บ้านแล้วกันเอาละครับ ผมกำลังจะขึ้นไป ที่ข้างบนน่าจะเช้าแล้วมั้งข้างบนอ่ะ เสียงอะไรเดินตามวะ ไม่มีหรอกคิดไปเอง โอเคเช้าพอดีครับข้างบน โอ้ shit ฝนตก ผมต้องรีบทำก่อเหล็กโอเคเรียบร้อยนะครับเราได้ก่อเหล็กเต็มชุดแล้วตอนนี้ แล้วก็คืออาหารเราหมดตอนเนี้ยโอเค ผมต้องไปหากราเวลนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่แหละ gravel โอเคเราได้ flint and steel แล้วนะครับ คือผมต้องไปหาล่าสัตว์ น่าจะฝั่งหลังบ้านเราแหละ เอาไว้แล้วหญ้ามันแบบว่าหญ้ามันหนืดเหลือเกินแต่ก็ไม่อยากตีออกนะเพราะว่ามันสวยผมต้องไปหาแกะด้วยอ่ะ นู่นอยู่ข้างบนแต่ตอนนี้คือเราไม่สามารถที่จะเผามันได้นะเราต้องฆ่ามันไปก่อนโอ้ยหมูอีกแล้วหมูอีกแล้ว พวกหมู พวกไก่ What the fuck is this bro เฮ้ยมันคืออะไร หมูเหรอ แล้วทำไมหมูมันแปลกๆเงี้ยทำไมหมูมีขาครับ เฮ้ โอ้ยแกะตกใจหมด วัวหรือเปล่าเฮ้ยไม่ใช่ทำไมมีสามขาวะ หรือว่าเป็นสัตว์ที่แบบว่าโดนทดลองอะไรสักอย่างหรือเปล่าครับ อาจจะเกี่ยวข้องกับมอด ชัดเจนเลย เพราะว่า พวกนั้นมันร่างกายบิดเบี้ยวครับ อาจจะเกี่ยวข้องกันอุ้ยแล้วผมวิ่งไม่ได้ละ โอเคผมว่าเรากลับบ้านกัน ว่ะเดี๋ยวเราไปดูหลังบ้านกันแล้วกันนะครับ อุ้ยแต่ซอมบี้จมน้ำเยอะจัด อันนั้นอะไรแมงมุมเหรอ แมงมุมแม่งโคตรเนียนเลยวะ เย้ย มันขึ้นมาตอนไหนวะ ตกใจหมดมาแบบไม่มีเสียงด้วย อุ้ยตรงนั้นมีแกะผมว่าเราไปฆ่าแกะก่อน อยากทำเตียงนะครับ แกะมานี่ ขาดอีกหนึ่งขน โอ้ยหนืด อีกหนึ่งขนเท่านั้นครับ มีแกะเปล่าอันนั้นคืออะไรอ่ะ มีวัว โอ้มีซอมบี้เย้ย อะไร เอ้ย เดี๋ยวเฮ้ยเฮีย